มันใช้เวลาเป็นปีๆอ่ะฝีมือก็มันก็คล้ายๆกับการลดน้ำหนัก คือมันต้องมีเวลาให้กับมัน มีวินัยให้กับมัน เราถึงจะจะได้นักวาดญี่ปุ่นทักษะสูงมาก เขาเรียนศิลปะมาเรียนโรงเรียนมังงะโดยตรงต่างจากน้องๆที่มาเรียนกับพี่คือไม่มีพื้นฐานศิลปะ แต่เราชอบเขียนรูป เพราะว่าเรารักการอ่านการ์ตูนเนี่ย เราเลยเคยเลยมาเขียนรูป อย่างแรกที่เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเรื่องของทักษะฝีมือเนี่ยมันมันใช้เวลามากๆ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันอีกหนึ่งหัวข้อที่หลายๆคนถามกันเข้ามาค่อนข้างจะเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นน้องๆที่เรียนอยู่ณห้องสอน แล้วก็น้องๆที่เป็นแฟนเพจเราหรือว่าเป็นติดตามช่อง YouTube ของเราอีกหนึ่งคำถามเด็ดเลย มันเป็นคำถามที่หลายๆคนค่อนข้างจะสงสัยนะพี่ได้มาตอนไหนรู้ไหมพี่ได้มาตอนที่นักเรียนมาเรียนในห้องเรียน แล้วก็เรียนเสร็จวันแรกนักเรียนที่เรียนก็เดินออกมาถามพี่เลยว่าอาจารย์หลิวครับถ้าผมยังไม่มีพื้นฐานเลยยังไม่เขียนรูปไม่เป็นเนี่ยกี่วันเนี่ยผมถึงจะเก่งขึ้นโอ้โหตกใจเลยใช้คำว่าวันอ่านะเป็นครั้งแรกเลยคำถามนี้ได้ยินมาเมื่อประมาณสัก หกเจ็ด ปีก่อน หกเจ็ด ปีก่อนเนี่ยนะไม่ใช่ว่าเพิ่งมีมาเมื่อปัจจุบันนะครั้งแรกที่ได้ยินก็ชะงักไปนิดนึงเพราะว่าเรายังไม่เคยโดนถามแล้วก็สมองก็กำลังประมวลผลนิดนึงเฮ้ยมีเด็กถามอย่างนี้ด้วยเว้ยที่ถามอย่างเงี้ยแสดงว่าไม่ผิดนะครับที่ที่ถามอย่างนี้เพราะว่าเวลาคนเราจะทำอะไรเนี่ยมันต้องมีจุดหมายปลายทางเหมือนเราเดินอ่ะวิ่งมาราธอนมันยังมีจุดหมายปลายทางเลยใช่ไหมถ้าเราไปวิ่งมาราธอนเรามีจุดหมายปลายทางฉะนั้นเขาก็คงอยากจะทราบแหละว่าเนี่ยเราเขียนรูปถ้าเราไม่มีพื้นฐานเลยเนี่ยมันต้องใช้เวลากี่วันเราถึงจะเก่งอย่างแรกที่เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเรื่องของทักษะฝีมือเนี่ยมันมันใช้เวลามากๆอะไรที่เราทำเองคนเดียวไม่มีเทรนเนอร์มามาดูไม่มีคนให้คำปรึกษาไม่รู้ว่าสิ่งที่เราเขียนไปมันผิดมันถูกยิ่งนานเข้าไปอีกเพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างแรกที่ที่ที่ตอบคือพอเราเปิดมาเนี่ยต้องบอกกันว่าที่เนี่ยเปิดสอนมาปีเนี่ยเก้าปีแล้วจะเข้าปีที่สิบแล้วถ้าเราเพิ่งเปิดมาสักปีสองปีเราคงตอบไม่ได้เริ่มฝึกน้องๆที่แบบไม่มีพื้นฐานเนี่ยให้ให้แบบเริ่มเก่งเราก็จะสังเกตได้ว่าเขาใช้ระยะเวลาปีปีก็จากการที่เราสังเกตน้องๆที่เรียนแต่ตอนเนี้ยเราเปิดมาเก้าปีแล้วมันค่อนข้างจะนานนะเราก็จะมองเห็นพัฒนาการมันอยู่ที่ความตั้งใจของคนที่เรียนด้วยนะหรือคนที่ที่ฝึกด้วยว่าเรารักมันมากพอแล้วก็ทุ่มเทมากน้อยแค่ไหนมันไม่แค่การวาดรูปอย่างเดียวมันหมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะทำในชีวิตเลยมันง่ายๆไงอาจารย์มันก็แค่เรื่องขีดขีดเขียนเขียนไม่ใช่เหรอก็อะไรที่เราไม่เคยทำมันก็ต้องใช้เวลาหมดอ่ะอันนึงที่มีเด็กถามพี่บ่อยๆเลยคือพี่ก็จะบอกว่าเนี่ยมันคล้ายๆกับลดความอ้วนนั่นแหละถ้าเราน้ำหนักสักร้อยโลร้อยโลก็เปรียบเทียบเหมือนเราไม่มีพื้นฐานเขียนรูปเลยแล้วเราอยากจะหนักสักตามมาตรฐานนะสักประมาณห้าสิบสองโลเราต้องเอาออกประมาณอีกครึ่งหนึ่งของชีวิตเราของน้ำหนักเราก็คือห้าสิบกว่าโลคราวนี้นะพอเราพูดถึงเรื่องน้ำหนักนะเราจะเข้าใจเลยว่าเรื่องของฝีมือมันก็ประมาณนั้นเลยมันไม่มีทางเป็นไปได้ที่เราหนักร้อยโลแล้วเราบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะลดน้ำหนักเลยภายในสามเดือนอ่ามาถามพอเด็กมาถามพี่พี่ก็ตอบไปว่าอืมนิ่งไปแป๊บนึงพี่ก็เลยบอกว่าตอบ พี่ก็ตอบไปพี่ตอบเป็นวันก็ได้นะถ้าเขาถามเป็นวันพี่ก็ตอบเป็นวันก็ได้พี่ก็ตอบไปสักพันห้าร้อยกว่าวันมั้งผมก็ตกใจเอ้ยนานขนาดนั้นเหรออาจารย์มัน มันก็แค่เขียนรูปเองค่ะ พี่บอกมันก็ถึงแม้มันจะเป็นทักษะเขียนรูป เราอย่าลืมนะว่าทักษะเขียนรูปเนี่ยนักวาดญี่ปุ่นน่ะเขาทักษะสูงมากเขาเรียนศิลปะมาเขาเรียนโรงเรียน fine art เรียนโรงเรียนมังงะโดยตรงแล้วมาเขียนการ์ตูนนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ หยิบดินสอมาแล้วก็มาฝึกฝึกกันเองแบบบ้านเราอ่ะใช่ปะถ้าเป็นอย่างนั้นบ้านบ้านเขาเขาจริงจังอ่ะ เขาเป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่มีในเรื่องของทำเป็นในเชิงของธุรกิจนั่นก็แสดงว่าคนที่วาดการ์ตูนให้เราดูนี้ทักษะศิลปะ ค่อนข้างจะสูงมาก คือเขาเขียนครบวงจรหมดเลย มันจะต่างจากน้องๆที่พี่มาเรียนกับพี่คือไม่มีพื้นฐานศิลปะ แต่เราชอบเขียนรูปเพราะว่าเรารักการอ่านการ์ตูนไงเราเลยเคยเลยมาเขียนรูปฉะนั้นเวลาตอนที่พี่สอนเขียนการ์ตูนที่เนี่ยหลักสูตรของพี่สอนเขียนการ์ตูน แต่จะสอดแทรกและแนบความเป็นศิลปะลงไปด้วย เพราะว่าอย่างน้อยเขาต้องรู้การ์ตูนคือคนคนคือการ์ตูน ถ้าเราไม่รู้โครงสร้างหรือภาพรวมของการเขียนอะไรที่มันเป็นของจริงและตัดทอนไปเป็นการ์ตูนเนี่ยเราจะเขียนได้ออกมาได้ไม่ไม่ดีฉะนั้นพี่ก็เลยบอกน้องไปว่ามันใช้เวลาประมาณเป็นพันวันเลยเขาก็อึ้งไปแป๊บหนึ่งแล้วเขาก็นิ่งไป เพราะไม่คิดว่ามันจะต้องใช้เวลาเป็นปี ก็มันเหมือนเราเข้าประถมอะเราเขียนกอไก่ครั้งแรกเราก็ไม่ได้เขียนตัวเดียวได้ถูกปะเราเขียนตามเส้นปะกว่าจะมีจะมีความรู้อ่านออกเขียนได้เราก็เรียนตั้งหกปีใช่ไหมตั้งแต่ป หนึ่งถึงป หกใช่ไหมแล้วเราก็เริ่มยกระดับการเรียนมากขึ้นความรู้ที่มากขึ้นตั้งแต่ตอนมัธยมต้นจนถึงมัธยมปลายถูกปะอ่าแล้วคราวนี้เราก็โลกเข้าสู่โลกของการแบบเรียนรู้แบบจริงจังในเชิงที่เตรียมพร้อมการทำงานเนี่ยตอนที่เราเป็นนักศึกษา ฉะนั้นการเรียนรู้เนี่ยมันจะเป็น step สิบหกปีจนเราจบเป็นนักศึกษาน่ะกว่าเราจะเรียนรู้อะไรสักอย่างแล้วเราเข้าใจมันมันแบบถ่องแท้ฉะนั้นมันไม่แปลกเลยถ้าเราไม่เป็นอะไรสักอย่างแล้วเราต้องใช้เวลาเรียนรู้เป็นปีโดยเฉพาะทักษะของเรื่องของศิลปะ สองสาม ปีพี่ถือว่ายังน้อยนะเพราะว่าเอาเข้าจริง สองสาม ปีเนี่ยแค่ทำให้เราเขียนรูปได้ แต่อย่างตัวพี่เองพี่เป็นมืออาชีพถามว่าพี่อยู่ตัวหรือยังก็ยังไม่อยู่ตัว ขนาดเรามีพอที่จะมีฝีมือแล้วเรายังต้องฝึกอยู่เรื่อยๆเลยฉะนั้นถ้าให้พูดตรงๆก็คือการเรียนรู้เนี่ยมันเรียนรู้ได้ทั้งชีวิตมันไม่มีทางที่จะแบบอ่าพอละเก่งแล้วแล้วก็หยุดมันไม่ใช่เลยมันไม่ใช่พอเราเรียนรู้อะไรสักอย่างหนึ่งเราก็อยากจะเก่งขึ้นเรื่อยๆเหมือนอย่างนักเรียนคอร์สมังงะที่เนี่ยเวลาที่เรียนคอร์ส basic กับอ่ากับพี่เสร็จปุ๊บระดับแรกเนี่ยเขาเริ่มเขียนรูปได้ฉะนั้น พี่จะชอบพูดบอกทุกคนเสมอว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ลงคอร์สมังงะจะลงต่อรอบ สอง สาม สี่ แล้วก็ไปเรียนควบคู่กับการเรียนพวกคอร์ส basic digital paint ด้วยฉะนั้นตรงนี้แหละมันไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่พี่พูดขึ้นเองนะเพราะว่าตอนที่พี่เปิดใหม่ๆเราไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นแบบนี้ถูกปะเพราะอะไรใหม่ๆเราไม่มีทางรู้เลยไม่รู้เลยว่าอะไรมันจะผิดหรือถูกหรืออะไรไงเราไม่รู้แต่เราสังเกตพฤติกรรมเด็กๆเพราะเด็กที่เรียนคอร์สมังงะเสร็จส่วนมากต่อต่อต่อ หก เจ็ด รอบ หก เจ็ด รอบเราก็เริ่มสังเกตแล้วแสดงว่าเออและเป็นอย่างนี้กับหลายๆคนนะแสดงว่าเขามีกระบวนการคิดและพัฒนาการของตัวเองที่อยากจะพัฒนาขึ้นเราถึงต้องมาออกแบบหลักสูตรการสอนเพื่อรองรับการที่ต่อรอบ สอง สาม สี่ ห้า หก เป็นการที่ปูพื้นปูความพร้อมไว้ในแบบเป็นหลักการเราเลยต้องทำเป็น pattern เป็นหลักสูตรที่เราวางไว้ลงรอบแรกเรียนอะไรลงรอบสองเรียนอะไรลงรอบสามเรียนอะไรลงรอบสี่เรียนอะไร แล้วเขาควรจะเรียนควบคู่กับอะไรไปด้วยอ่ะ digital paint basic เราก็จะจัดให้เข้าไป ฉะนั้นในการเรียนรู้จริงๆเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างกว่าเราจะเขียนรูปได้ มันใช้เวลาโดยเฉพาะอะไรไหม การที่เราจะเขียนรูปสี โอ้เรื่องนี้สำคัญมากๆ อันนี้วกมานิดนึง เวลาที่เราเห็นรูปหนึ่งรูปสวยๆบนโซเชียลที่เราไถ feed มาปื๊ดปื๊ดแล้วเราไถผ่านไปไม่กี่วินาทีดูเสร็จเราถ่ายผ่านไป หรือบางคนแบบเสร็จปุ๊บเอ้ย สวยดีเข้าไปที่เพจไปกดติดตามนะแสดงว่าถ้าเรากดติดตามงานใครแสดงว่าศิลปินคนนั้นเขาทำสำเร็จแล้ว ในการที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเราชอบแล้วก็ประทับใจงานเขาแต่เบื้องหลังเบื้องหลังเรารู้ไหม ว่าก่อนที่เขาจะเขียนรูปรูปหนึ่งเสร็จ อย่างนั้นนะสวยๆให้เราได้กดติดตามเนี่ยถ้าเป็นรูปสีนะ เราต้องคิดว่าเขาต้องมีความรู้อะไรบ้างไอ้เรื่องเนี้ยเดี๋ยวไว้จะมาเล่าให้ฟังวันหลังเพราะว่าถ้าพูดไปเดี๋ยวมันก็จะยาวอีกการที่เราจะเก่งขึ้นได้เนี่ยมันใช้องค์ความรู้ตั้งตั้งหลายอย่างกว่าเราจะเก่งใช่ไหมเออประมาณนั้นมันไม่ใช่เก่งกันเป็นชั่วข้ามคืน <laughs> ไม่นั่งคนที่มาเรียนกับพี่พี่ก็บอกเรียนกับพี่ก็ไม่ได้เก่งนะไม่ได้ไวขึ้นเพียงแต่ว่าเรียนกับพี่อ่ะมันทำให้เราได้รู้ ได้รู้ไม่ต้องไปอ้อมนึกว่าการที่เราฝึกเองโดยที่เราไม่มีคนแนะนำอ่ะไม่มีคนแก้งานให้หรือเทรนเนอร์เนี่ยอ่าพี่จะพูดชอบพูดเปรียบเทียบว่ามันก็เหมือนกับเราเขียนรูปเราเอาผ้าปิดตาเราไม่รู้เลยว่ารูปที่เราเขียนเนี่ยมันดีขึ้นแค่ไหนแต่ว่าเราได้นะเราได้เรื่องของความฟิตที่มันเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเราเห็นไงพี่สอนเด็กสอนน้องๆเนี่ย ขนาดเราช่วยดูช่วยสอนช่วยแก้เขาก็ยังโดนแก้ใช่ไหมแต่ทุกการแก้มันมีพัฒนาการต่อวันเนี่ยเขาเขามาเรียนหนึ่งวันเนี่ยเขามีพัฒนาการขึ้นเนี่ยถึงจะโดนแก้โดนอะไรก็ตามนะแต่ถ้าไม่ได้โดนแก้หรือว่าไม่ได้คำแนะนำเขาก็จะเขียนอย่างเดิมๆซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆไปก็ไม่รู้จะกี่ปีกี่เดือนเพราะว่าก็จะเขียนย้ำอยู่อย่างนั้นบ่อยๆนะการที่เราเรียนรู้เนี่ยขนาดมีคนช่วยดูช่วยไกด์เนี่ยมันก็ยังต้องใช้เวลาเลยแล้วลองหลับตานึกครับถ้าเราฝึกเองโดยที่ไม่มีเทรนเนอร์ไม่มีใครให้คำชี้แนะมันก็จะบวกเวลาไปอีกถ้าความเก่งเนี่ยมันเปรียบเทียบกับเมล็ดพันธุ์ที่เราหย่อนลงดินวันนี้พรุ่งนี้ยังโตเป็นต้นใหญ่ยังไม่ได้เลยขนาดวัชพืชยังทำไม่ได้เลยใช่มันเป็นไม่ได้เหรอเราหย่อนเมล็ดลงดินแล้วพรุ่งนี้โตมาเป็นต้นใหญ่วัชพืชยังทำไม่ได้เลยแล้วหวังอะไรกับต้นไม้คุณภาพถูกปะก็เหมือนกับฝีมือที่เราเริ่มเริ่มฝึกกันแหละนักวาดที่เก่งๆที่พี่รู้จักนะเขาเขียนกันวันหนึ่งเป็นแปดชั่วโมงสิบชั่วโมงหรือแม้กระทั่งอย่างตัวพี่เองตอนที่ฝึกสมัยก่อนพี่ก็เขียนกันเป็นแปดชั่วโมงสิบชั่วโมงใช่ไหมเด็กๆถามตกใจเลยโอ้ทำไมมันนานจังอาจารย์เอาแล้วเราฝึกกี่ชั่วโมงพี่ถามครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งโอ้โหพี่ก็จะบอกงั้นก็นานน่ะ <laughs> ทำไมนานอาจารย์เราอยากทำงานเรียนเพื่อทำอะไรเดี๋ยวพี่ก็ถามเด็กๆเรียนเพื่อทำอะไรโอ้ผมอยากเป็นนักวาดผมอยากไปเขียนโชเนนจัมป์ผมอยากไปทำงานดิสนีย์ไปเรียนต่อต่างประเทศโอ้โห ไปกันใหญ่อีกทำไมไปกันใหญ่ล่ะอาจารย์ก็ถ้าความฝันมันมันยิ่งใหญ่มากอ่ะมันถ้าเราฝันปกติมันก็คือกระปุกจ้ะกระปุกหมูอ่ะเล็กๆพอเราบอกอยากไปโชเนนจัมป์อยากไปทำงานดิสนีย์อยากไปต่อต่างประเทศกระปุกมันไม่ใช่กระปุกมันเป็นโอ่งเลยมันใหญ่มากการวาดก็คือการหยอดกระปุกอ่ะการหมั่นวาดก็คือการหยอดกระปุก ถ้าเราหยอดกระปุก ก็คือเราเราก็จะมันถ้าเราวาดบ่อยๆกระปุกมันก็เต็มไวใช่ไหมเออแต่ถ้าไม่วาดอ่ะค่อยๆหยอดเทียสลึงกระปุกมันใบเบิ่มเมื่อไหร่มันจะเต็มถูกไหมเออนั่นแหละคือที่จะบอกคือระยะทางความเก่งถ้ามันมันมองไม่เห็นหรอกมันไม่มีรูปธรรม มันไม่มีรูปธรรมมันจับต้องไม่ได้นึกไหมมันจับต้องไม่ได้ความสำเร็จอยู่ตรงไหนก็จับต้องไม่ได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าเราสามารถคาดคะเนได้สมมุติถ้าเราเปรียบเทียบว่าความสำเร็จของการที่เราจะเป็นนักวาดที่เก่งแล้วมีงานทำมันเทียบเท่ากับการที่เราเดินจากกรุงเทพไปเชียงรายนั่นน่ะ เราก็จะรู้ว่ามันก็ต้องยากลำบากใช่ไหมพอพอพูดพอพูดว่าเดินไปกรุงเทพไปเชียงรายมันเห็นเป็นรูปธรรมไงมันมีระยะทางแต่การที่เราหยิบดินสอมานั่งเขียนรูปอย่างเงี้ยเรามองไม่เห็นเป็นรูปธรรมเราก็ไม่รู้ว่ามันจับต้องไม่ได้ที่จะบอกน้องๆในห้องเรียนเลยที่เรียนในคลาสคลาสพี่นะอย่าคิดว่าศิลปะมันเป็นแค่ศิลปะเพราะถ้าเราคิดว่ามันเป็นศิลปะเราจะหย่อนต่อการฝึกทำไมถึงคิดอย่างนั้นถ้าเราคิดว่ามันแค่ศิลปะมันก็แค่ขีดขีดเขียนเขียนอ่ะ มันก็แบบ ยังไงก็ได้ถูกไหมแต่ถ้าเราคิดว่ามันคือศิลปะมันคือกีฬานะพอเราพูดที่ในเชิงเปรียบเทียบเงี้ยเราจะเห็นเลยว่า ถ้าเราจะเป็นนักกีฬาเราเราควรจะทำไงกับตัวเองอะใช่ไหม เราต้องฝึกขนาดไหนเราต้องมีตารางขนาดไหนพอเราถ้าเราคิดว่ามันคือกีฬาเนี่ยมันคือศิลปะมันคือการแข่งขันกับตัวเอง มันจะทำให้เราหยุดนิ่งไม่ได้เราต้องแบ่งเวลาในแต่ละวันที่จะมามาฝึกทำความฝันของเราเนี่ยให้มันมากกว่าอดิเรกเด็กถามอาจารย์หลิวทำงานวันหนึ่งกี่ชั่วโมงโอ้ <laughs> เพราะว่าเด็กเคยเห็นไงพี่ลงโพสต์ลงหน้าเพจวันนี้สอนตั้งแต่เช้าสิบโมงยันถึงแบบสิบสามชั่วโมง เออก็ถ้าให้พูดตรงๆคือสิบสามชั่วโมงนี่คือถึงสอนถึงห้าทุ่มนะ ห้าทุ่มอ่ะสิบสามชั่วโมงแต่จริงๆอ่ะ มันพอพอสอนเสร็จน่ะทำงานต่อถึงประมาณตีสองอ่ะเออฉะนั้นวันทำงานวันหนึ่งพอเราเป็นอ่าฟรีแลนซ์หรือเป็นเจ้าของธุรกิจอ่ะทำงานวันหนึ่งกันเป็นสิบสิบชั่วโมงจะไม่ใช่แบบสมัยก่อนที่เราทำงานประจำทำแบบ อ่าเข้าเช้าออกเย็นฉะนั้นในเรื่องของความตั้งใจเรื่องของความมุ่งมั่นเนี่ยมันต้องมีค่อนข้างจะเยอะถ้าใครอยากจะทำงานจริงจังทางด้านนี้นะถ้าเราเขียนรูปแต่ถ้าเราเขียนรูปเล่น เป็นอดิเรกเขียนลงโซเชียลเขียนเล่นไม่ได้จริงจังกับมันก็ ยังไงก็ได้หมดได้หมดแต่นี่พี่พูดพูดเผื่อคนที่จริงจังเพราะว่าน้องๆหลายคนที่มาเรียนกับพี่เนี่ยเขาจริงจัง จริงจังแบบเลิกเรียนหนังสือมาเรียนกับพี่อยู่นี่ สองสาม ปีแต่สิ่งที่ถามคือเขาก็จะขาดตรงเนี้ย ขาดเรื่องของความทุ่มเทเรื่องของการฝึกตารางการฝึกก็จะบอกเขาอธิบายเขาฟังพอเขาได้รับฟังแล้วเกิดอะไรขึ้นเขาปรับเวลาใหม่แล้วก็เราในฐานะของเราที่เราเป็นอาจารย์เขาเราต้องคุยที่นี่เราจะไม่ได้แค่เรียกสอนให้เขียนรูปแล้วพอจบก็ แยกย้ายกันไม่นะ คนที่อยู่ที่นี่เหมือนเหมือนเหมือนคนในครอบครัวแหละเราเห็นกันเป็นเป็นเดือนเดือนเป็นปีๆใช่ป่ะพอเขาเขาผิดสังเกตหรือว่าเขามีปัญหาอะไรเนี่ยเราจะจะคุยกับเขาทุกเรื่องก็เลยให้คำชี้แนะไปว่าการที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งโดยเฉพาะเขียนรูปเนี่ยถ้าเราไม่เรียนหนังสือนะ เราก็ต้องทำให้เขาเห็นว่าเราทำได้ทำให้เขาเห็นคืออะไรทำให้ผู้ปกครองไงผู้ปกครองทำให้คนในครอบครัวเห็นว่าเอ้ยผมไม่เรียนหนังสือนะผมสามารถทำได้อยู่กับสิ่งที่ผมเป็นได้เราก็ต้องฝึกตารางฝึกเป็นยังไงตื่นเป็นยังไงกินข้าวเป็นยังไงยังต้องแนะนำยังยังต้องแนะนำเลยนะเพราะว่าบางทีเขายังไม่เป็นไงไม่เป็นอะไรท่าน ไม่เป็นโรคกระเพาะไงอย่างพวกพี่เป็นมาแล้วไงจะใช้ชีวิตแบบแบบแบบที่เขากำลังทำอยู่เนี่ยพี่ก็เป็นโรคกระเพาะปวดหลัง ตาลายปวดมือนิ้วล็อกเป็นหมดทุกอย่างเราก็บอกเขาแนะนำเขาจนเขารับฟัง แล้วเขาก็ค่อยปรับปรับปรับมาเรียนทุกสัปดาห์ส่งงานตลอดทุ่มเทตั้งใจแล้วก็รับคอมมิชชั่นหาเงินเองได้และบางสิ่งบางอย่างมันต้องมีคนชี้แนะ ผู้ปกครองพ่อแม่ชี้แนะไม่ได้หรอก ทำไมชี้แนะไม่ได้อาจารย์โอ้ก็อย่างแรกผู้ปกครองไม่รู้ไงว่าไอ้สิ่งที่ทำอยู่เนี่ยมันเป็นอาชีพได้เปล่างานที่ทำอยู่เนี่ยเด็กบอก digital art อยากเขียนมังฮวานี่คืออะไรพ่อแม่ไม่รู้เรื่อง <laughs> เขาไม่รู้เรื่องเราเราอยู่ในจุดที่แนะนำเขาได้เราอยู่ตรงนี้เราแนะนำทั้งไม่เพียงแค่แค่น้องๆที่มาเรียนนะ <laughs> ผู้ปกครองยังแนะนำเลย วันก่อนก็มีผู้ปกครองมาหาเราก็แนะนำบอกพ่อแม่ผู้ปกครองเขาว่าไอ้งานที่ทำอยู่หรือว่าสิ่งที่เรียนอยู่เนี่ยหรือสิ่งที่น้องอยากไปเนี่ยมันคืออะไรเราบอกเราอธิบายแนะนำเรื่องการซื้อคอมพิวเตอร์ซื้อโน้ตบุ๊กซื้อเมาส์ปากกาเป็นทุกอย่างให้กับน้องๆและเวลาที่ ที่มาที่นี่นะทั้งผู้ปกครองทั้งน้องๆเราก็จะให้คำแนะนำมันมันเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเราอยู่กันแบบค่อนข้างจะอบอุ่น เราอยู่เราเปิดที่นี่มาเก้าปีแล้วจะเข้าปีที่สิบแล้ว เราอยู่กันอบอุ่นมากเพราะว่าที่เนี่ยเป็นทุกวันอย่างนี้ได้เพราะว่า น้องๆน้องๆ support คือคือน้องๆมาเรียนนั่นแหละ แล้ว คนที่เป็น backup หรือนายทุนให้กับน้องๆก็คือพ่อแม่ผู้ปกครองแต่เวลาที่เราคุยเนี่ยเราจะไม่คุยแค่กับน้องอย่างเดียวเราคุยกับผู้ปกครองด้วย ปรับความเข้าใจให้กับพ่อแม่จูนให้เขาเห็นในสิ่งที่พวก น้องๆกำลังทำประมาณอย่างนั้นเออฉะนั้นมันไม่ใช่แค่ว่าพี่เปิดที่นี่มาก็แค่เปิด และทำเป็นธุรกิจอย่างเดียว เรามุ่งหวังที่จะให้น้องๆที่มาเรียนน่ะได้สิ่งที่ตั้งใจแน่นอน ทุกคนอาจจะไม่เก่งทุกคนหรอกมาเรียนกับพี่ใช่ไหมเออคนที่มาแต่ว่าให้เราจำไว้อย่างหนึ่งคือมันเป็นอดิเรกที่ค่อนข้างโคตรดีเขียนรูปน่ะ วันหนึ่งเราโตขึ้นไปเราอาจจะไปหาเงินหาทองรวยจากการทำธุรกิจอย่างอื่น ถูกปะแต่วันหนึ่งวันใดเราก็จะนึกถึงสิ่งที่เราทำอยู่ณตอนเนี้ยวันที่เราเรียนด้วยกันน่ะมันคืออดิเรกที่ดีเราก็ยังนั่งเขียนรูปกันอยู่เพราะเราเปิดมาเก้าปีมันก็มีคนไปโตโตแล้วเป็นนักธุรกิจ เป็นอะไรเขาก็เขียนรูปเขียนอะไรเป็นอดิเรก สิ่งที่เขาทำอยู่เขาก็ทำหรือแม้คนที่เขาเรียนอยู่กับพี่บางคนเขาก็เป็นจะเรียนเป็นผู้พิพากษาเป็นอัยการเป็นคุณหมอเป็นอะไรก็ตามมันมีเยอะแยะนะที่เขาเอาไอ้พวกเนี้ยมาเป็นอดิเรกจะลงใจในสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ที่หนักหนาสาหัสอยู่เออฉะนั้นมันไม่ใช่ว่าเราเรียนไปแล้วมันต่อให้เราไม่ได้เขียนเป็นอาชีพจริงๆมันก็ไม่เสียเปล่า พี่จะบอกอย่างนี้กับทุกคนเพราะว่า คนที่เรียนกับอาจารย์หลิวเนี่ย ปัจจุบันเขาเป็นยังไงเพราะอาจารย์หลิวเปิดมานานมันน่าจะต้องมีรุ่นพี่ผมเนี่ยที่เรียนมาก่อนอ๋อ เอาพูดง่ายๆคือถ้าคนที่ตั้งใจไปถึงเป้าหมายแน่นอน ตอนนี้ลูกศิษย์พี่หลายๆคนนะเป็นนักวาดหรือพวกมังฮวาเนี่ยดังๆเลยนะมีอยู่หลายคน ตั้งแต่ตอนที่จบไปหลายปีจนแม้กระทั่งทุกวันนี้ปัจจุบันอยู่ก็มีอยู่นะ แล้วก็บางคนก็ไปเป็น director บริษัทเกมทำ concept art อยู่บริษัทแอนิเมชันบางครั้งที่พี่ไปคุยงานคนที่เป็นเจ้าของบริษัทยังบอกเลยว่าเนี่ยน้องคนเนี่ยเคยเรียนกับพี่หลิวเขาก็พูดถึงพี่ หรือแม้กระทั่งเจ้าของสตูดิโอบางที่เขาก็ยังบอกว่าเด็กที่เคยเรียนมากับพี่หลิวที่จบมาจากเซวันฝีมือดีมากๆเลยตอนที่มาสมัครทำงานกับผมดีใจไปกับเขาที่เขาได้ไปถึงจุดจุดจุดนั้น และพี่ก็จะชอบเล่าให้กับน้องๆทุกคนฟัง ว่ารุ่นพี่เราเน่ะเขาไปถึงตรงนั้นได้ และเราเองก็ สามารถไปได้ถึงตรงนั้นได้เช่นกัน ถ้าเราตั้งใจ ถ้าใครกำลังสงสัยหรือถามตัวเองว่าเราต้องเรียนทั้งหมดกี่วันเราถึงจะเก่ง จำไว้เลยถ้าเราไม่มีพื้นฐานแล้วเราฝึกจนเราจะเก่งกว่าเราจะเขียนรูปได้พี่ว่าไม่ต้องพูดเก่งนะ ฝึกจนเราไม่มีพื้นฐานจนเราเริ่มเขียนรูปได้ ใช้เวลาเป็นปีสองปีขึ้นไปสองสามปี กว่าเราจะเก่งเนี่ยความเก่งเนี่ยมันจะมาเก็บตอนที่เราเริ่มเริ่ม turn pro เป็นมืออาชีพ เก็บความรู้นั่นความรู้นี่ขึ้นมา ไม่ใช่ว่าเราเรียนจนเก่งแล้วเราถึงจะไปทำงานเป็นมืออาชีพได้เลย ตอนที่มาสมัครงานพี่ก็มีความรู้สักอ่ะให้ห้าแล้วกันห้า พอมาทำงานเราก็เก็บเลเวลหกเลเวลเจ็ดเลเวลแปดเลเวลเก้าเลเวลสิบไปพร้อมๆกับที่เราทำงานจากจากอ่าคำแนะนำของรุ่นพี่ จากสิ่งที่เราไปขวนขวายเพิ่มเอง เรียนรู้เพิ่มเองเก็บเก็บเก็บไปเรื่อยๆ ฉะนั้นถ้าเราคิดว่าเราอยากจะเก่งอย่างแรกเลยคือเราต้องฝึกให้เวลากับสิ่งที่เรารักเยอะๆหน่อยมากกว่างานอดิเรก นะถ้าอดิเรกมากกว่าสิ่งที่เรารักมันก็ มันก็ได้เหมือนกันนะ แต่ว่าแทนที่มันจะสองปีมันก็ สี่ปีห้าปีหกปีมันก็จะเยอะกว่านั้นนึกว่าเออคือถ้าเราฝึกยังไงมันก็เก่งอะเพียงแต่ว่าถ้าเราฝึกน้อยมันก็ใช้เวลาเยอะหลายปี ถ้าเราทุ่มเทกับมันมันก็ สองปีสามปี มันเท่านั้นแหละ ปีหนึ่งมันมันจะเก่งเลยมันลำบาก เพราะว่าจากที่พี่สอนเด็กเนี่ยที่ไม่มีพื้นฐานหรือพอมีพื้นฐานมาบ้าง ก็สังเกตพฤติกรรมเด็ก อันนี้คือกล้าตอบเลยนะ ใช้เวลาเป็นปีนะ กว่าเขาจะเริ่มเขียนรูปได้เออบางคนนี่อยู่กับพี่มาตอนนี้ยังเรียนอยู่สองปีเลยนะ เราก็ยังเห็นว่าเขาเขียนรูปได้ แต่มันก็ยังไม่พอที่จะทำให้เขาแบบมากกว่านี้หรือจะไป turn pro เป็นมืออาชีพถูกปะมันมันไม่ใช่สิ่งที่พี่พูดมั่วไงเราพูดจากตัวพี่เอง แล้วก็สังเกตจากพฤติกรรมของน้องๆที่เรียนกันอยู่นี่แหละ อยู่กันมาเนี่ยถึงถึงเอามาบอกกล่าวกันได้ ฉะนั้นถ้าต้องถามเราก่อนถ้าเรารักและตั้งใจในสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ย เราก็ต้องทุ่มเทศึกษาหาความรู้เยอะๆ การเขียนรูปหรือการที่เราจะเป็นอะไรสักอย่างมันไม่ใช่แค่โดยเฉพาะศิลปะนะ เขียนการ์ตูนเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าเราหยิบดินสอมาแล้วเขียน ถ้าคิดอย่างนั้นก็คือคิดผิดแล้ว อย่าเพิ่งท้อก็ค่อยๆวาดค่อยๆฝึกไป พี่จะบอกเด็กอีกทุกคนที่มาเรียนกับพี่นะ ว่าสิ่งที่เราทำกันอยู่มันไม่ได้เป็นกันแบบ ปึ๊บปั๊บมันใช้เวลานานมากกว่านั้น กว่าเราจะเป็นอะไรสักอย่าง เด็กทุกคนพอรู้เขาก็เตรียมใจแล้วเขาก็จะได้ทุ่มเทกับมันได้ ต่อให้พวกเราไม่เรียนกับพี่โดยตรงนะ ถ้าเราฝึก สักวันหนึ่งเราก็จะเก่ง แต่ถ้าหาคนชี้แนะได้ มันก็จะยิ่งไวยิ่งขึ้นใครสงสัยหรือว่าอยากรู้เกี่ยวกับอะไรเพิ่มเติมก็สามารถมาทิ้งคำถามได้ที่ inbox page The Zero One หรือว่าใต้ช่องคอมเมนต์ของช่อง YouTube ก็ได้ครับนะ ถ้าพี่ว่างพี่ตอบได้พี่จะเป็นทำมาเป็นคลิปความรู้ตัดมาแบ่งปันให้กับน้องๆ